สวัสดีค่ะ สายๆวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ อภิรพาจะพาไปทำบุญค่ะ วันนี้เราไปบวช บวชพระกันนะคะ ไปแห่นาคกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเอาบิ๊กหมอจากบ้านก่อนนะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ <laughs> สักครู่หนึ่งนะคะ ถอยรถก่อน ถอยรถก่อน ใครจอดรถขวางหน้ารถไฟเนี่ย ตั้งตรงนั้นแหละ ถอยรถก่อนถอยรถจากบ้านก่อน พาไปทำบุญค่ะวันนี้ อืม ใส่แว่นก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ไปค่ะ ไปทำบุญบวชนาคกัน ไปสายหน่อย แต่ไม่รู้ ดูก่อนว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ไปทำบุญ เมื่อวานไม่ได้ ไม่ได้ถวายปัจจัยกับท่านที่บวชเมื่อวาน แต่วันนี้ไปใหม่ค่ะ ไปค่ะ คนเก็บของเก่าขาก็ไม่ค่อยดี อยู่หลังบ้าน ชิดซ้ายหน่อยสิ รถเข้ามาเขาจะได้ไม่เฉี่ยว หลบ หลบรถด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแห่นาคกันละยัง <laughs> ไปทำบุญ ทำบุญแห่นาคบวชพระ ได้ข้อมูลมาว่าหลังออกพรรษาแล้วก็จะมีการบวช บวชพระเหมือน เหมือนที่อยู่บ้านนอกอะ สิ้นสุดด้วยการเก็บเกี่ยวก็ทำบุญ ทำบุญบ้านบวชนาคคนที่มีสตังค์หน่อย ก็บวชนาคไปทำบุญใหญ่ การบวชนาครถมาให้ชะลอ ชะลอชะลอ แป๊บนึงขอบคุณค่ะ จะส่ง เลี้ยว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  พวกเราเราจะมีที่จอดรถไหมเนี่ย น่าจะมีอยู่เพราะรถเราคันเล็ก เราจอดตรงไหนก็ได้ ไหนก็ได้ ที่วันนี้ขาออกมาไวอ่ะ
คนขยันค่ะ
อ่าดีได้รวยได้รวย เราเป็นแม่ค้าตั้งแต่สมัยลูกยังไม่เกิดเลยสมัยป้าแต๋มมาอยู่หมู่บ้านใหม่ๆนะคะ กดเลี้ยวหน่อยเสียงดังหน่อย เขาจะได้รู้ว่าเลี้ยวเลี้ยวรถได้ โอ้ย รถตัดหน้า พี่ออยสวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมเงียบจังอะเขาบอกวันนี้มีงานบวชทำไมเงียบจังอะ มีบวชจริงเปล่าเนี่ย โอ้ยมีจริงๆด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ได้เลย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  ได้เลยได้เลย ว้าวมีโต๊ะจีนตรงนี้ด้วย แล้วใครรถวิ่งตรงไหนได้เนี่ย งานบวชงานบวชงาน อ้าวลืมเอายามาให้ป้าแดง ก็ขี้หมา บวชได้ยัง ยังไม่ยังไม่ร่วมยังไม่เดินขบวนแห่ใช่ไหม ยังไม่ได้แห่ใช่ไหมคะ
แห่กันไปแล้วครับ
แล้วตอนนี้ทำอะไรรอพระเหรอคะ รอรอบวชเหรอคะ
น่าจะใช่ครับ
จากที่ไหนคะเนี่ย
อะไรนะ
มาจากที่ไหนคะ
กรุงเทพครับ
ไม่ใช่มาจากหมู่บ้านอะไร อ๋อเหรอ โอ้วันนี้บวชสาม ไปดูบวชกันสวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่าย YouTube นะคะช่องอภิรภา <laughs> มาถ่ายทำเหมือนกันเหรอคะ <laughs> ไปดูข้างบนก่อน แห่เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ แห่หน้า แห่แห่เรียบร้อยแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ จะมาขอถ่ายทำพิธีการหน่อยนะคะ
อ๋อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ่ะบวชเสร็จแล้วเหรอคะ แล้วที่มีเห็นมีสามรูป
ก็บวชพร้อมกันเลย
อ๋อเหรอคะอ๋อ
อ่า เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงนิดๆแล้ว
อ๋อเหรอมาช้าไป
ไม่ทันแล้ว นี่เขาจะเข้าประตูกุฏิแล้ว
ตอนนี้ เหรอคะโหมาช้าไป ตอนนี้พระกำลังจะออกมาใช่ไหมคะ
ครับครับ
โอเคเดี๋ยวเป็นเป็นนั่นพระก่อน ฝากดูด้วยเผื่อมี ช่องยูพระพา ขออนุญาตถ่ายนะคะเป็นเจ้าภาพหรือเปล่าคะ
อ่าครับ
เจ้าภาพอ๋อสวัสดีค่ะคุณยายค่ะช่องอภิรภานะคะ <laughs> ถ่ายทำ YouTube ค่ะกดดูได้ค่ะมีคุณยายอะไรด้วยค่ะ
อ๋อ
จะมาขอถ่ายทำพิธีการของวัดนะคะ <laughs> เสียดายไม่ได้มาร่วมไอ้ตรงบวชด้วย
ค่ะ
<laughs> เออพระพระบวชใหม่ค่ะ บวชเสร็จเรียบร้อยแล้วมาจากที่ไหนคะเนี่ย ก็ไม่มี ไม่มีใส่บาตร พระอยากนอนละ <laughs> พระตามตามพระไป สวัสดีค่ะ มาช้าไป เราไม่ใส่บาตรเหรอคะคุณอ้วนอ๋อเหรอคะ ตามไป ตามพระ เหลือสององค์ยังไม่มาใช่ไหมคะ แล้วก็รอดักตรงนี้ได้ อันนี้องค์แรกบวชไปแล้วสามสององค์ค่ะ รอใส่บาตร
อ๋อ เขาใส่กันแล้ว
พระออกจากโบสถ์ไม่ใส่เหรอคะ
ใส่ข้างในแล้วเมื่อกี้
อ๋อใส่ข้างในเหรออืม
แต่ก็น่าจะใส่ได้นะ
นะมามาข้างนอกน่าจะใส่ได้อยู่เนาะ อืม ขออนุญาตถ่ายแล้วกันเนาะ พระ พระรวม ขออนุญาต ขอขออนุญาตนะคะ <laughs> บวชบวชแฝดเลย ใส่บาตรไปแล้วเรียบร้อยเหรอคะ
ใส่แล้วค่ะ ใส่ย่ามได้เลย
ดูได้ YouTube จะลงคลิปให้ <laughs> ใส่บาตรตรงไหนคะ ใส่บาตรพระ
อ๋อไปใส่บาตร เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ใส่ย่าม
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงโบสถ์นะครับค่อยใส่ครับเดี๋ยวลง
อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ อ๋อเหรอคะอ๋อขออนุญาตถ่ายนะคะ หลวงพี่ ช่อง YouTube พี่ละภาค่ะ มาช้าไป มาช้าไป
ยาย อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
เดี๋ยวจะลงคลิปให้ อ่า
อันนี้ไปส่งกุฏิ
รู้มาช้าไปปกติท่านจะบวช
มาเจอแล้วหลวงพี่เจอเลย เจอแล้วครับหลวงพี่บอลเจอเลยครับ อ่าครับใครใครใส่ใส่บัตรใส่ใส่ย่ามเลยครับใส่ย่ามเลยครับใส่ย่ามหลวงพี่เลย
นิมนต์ใส่บาตรค่ะ หลวงพี่ หลวงพี่เจ้าคะ
หลวงพี่นิมนต์นิมนต์
ใส่ด้วย ฝากนิมนต์ด้วยนะคะ ดูด้วยนะคะ ช่อง YouTube พิรภา <laughs> ถ่ายท่านด้วย <laughs> จะจะดูถ่าย ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ มาช้าไป ปกติจะ
P I L
เอฟอภิรภา
อ๋อโอเค
ค่ะ จะลงคลิปให้ <laughs> อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ <laughs> ค่ะคุณยาย
จ้า
ปกติหนูจะมาถ่ายทำพิธีวันนี้มาช้าไปหน่อย
เราไม่ขอน่ะ
ใส่ใส่ได้รูปเดียวเองอะตะกี้ใส่รูปไหนไปแล้วก็ไม่รู้เนอะ
ไม่ใช่เดี๋ยวหลวงพี่ไปเคลียร์โต๊ะจีนด้วยนะ
รูป หลวงพี่คะขออนุญาตใส่บาตรตะกี้โยมใส่รูปไหนไปแล้ว
หลวงพี่ใส่บาตรครับ
หลวงพี่คะอนุญาตใส่บาตร
อ่ะอนุญาตใส่บาตรหลวงพี่
<laughs> พร้อม อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ดู YouTube ด้วยนะคะ มีหลวงพี่ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ <laughs> อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ มาช้ามาช้าไป อ่ะเพื่อจะดูทางนี้
อันไหนเอ่ย
YouTube พิรภาค่ะ
อ๋ออยู่ที่สดครับ
คุณคะรบกวนนิดนึง <laughs> อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ ปกติแล้วป้าแสงจะมาถ่ายทำแห่อะไรเงี้ยมาช้าไป
อ๋อ
จะมีคลิปเดี๋ยวลงให้ครึ่งชั่วโมงก็กดดูได้เลยค่ะ อภิรภาค่ะ
อ๋ออ ภิอภิอภิรภา
เอ พี ไอ อภิรภา เข้าไป YouTube อะค่ะ จะมี จะลงคลิปให้หมดเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ คุณยายเดินดีๆนะคะ งานหนูช่วย
ไม่มีไปแล้วนะได้จ้ะ
ไม่ใช่คุณยาย
มีที่สอง
กันลื่นกันลื่น มาช้าไปนิดหนึ่งไม่เป็นไร
ขาไปใส่เหล็กไว้ไง
เดินดีๆค่ะ เราเซตโปรแกรม
น้ำท่วม น้ำท่วม
อืม
เดินล้มขาหัก
อ๋อเหรอคะ แล้วดีขึ้นหรือยังคะตอนนี้
ก็เนี่ยเดินได้แบบนี้แหละ
อืม เดินไปช้าๆนะคะ อย่าไว ถ่าย ถ่ายรูป อันนี้เป็นญาติกันเหรอคะ บวช บวชคู่แฝดเลย ขออนุญาตแล้วนะ ขออนุญาตเจ้าภาพแล้วนะคะ จ้ะ เดี๋ยวหมุนหมุนได้ หมุนได้
เอานับด้วย
อ่าหมุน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  เดี๋ยวลงคลิปให้ค่ะ ช่องอภิรภานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรับบิลอีกภาพ
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> อ่าเรียบร้อย
ถ่ายไหมถ่ายไหม
อืม
เดี๋ยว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 ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเพื่อนถ่ายแป๊บเดียว ลูกน้องลูกน้องอ้าวเย็บยิ้มรอหน่อยนะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
อ่ะลุงกิตชัย
อ่า
อ่ะถ่ายรูปอิงถ่ายรูปให้ลุงหน่อยแล้ว
ถ่ายได้ค่ะ จะลงช่อง YouTube ให้ด้วย <laughs> เชิญค่ะ
ตอนนี้ไม่เกินกี่ปีสิบห้าปีเกินนะ
อันนี้เป็นคุณแม่เหรอคะ คุณแม่คุณพ่อเหรอคะ
ป้า
อ๋อ คุณป้าคุณลุง อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงดูได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ลงให้
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ไอ้ยายปานรวมอีกข้อภาพดิพี่หนุ่มอ่ะ
คุณยายลง คุณยายขยับเข้ามาค่ะ
อ่ะยายอ่ะแล้วอิงถ่ายถ่ายเลย
เชิญค่ะ
เออ พี่หนุ่มถ่าย
เชิญค่ะ <laughs>
ขึ้นไปได้ดีเลย
เสร็จสิ้นด้วยดี อนุโมทนาสาธุด้วย
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะสาธุด้วยค่ะ อย่าลืมกดเข้าไปดูช่องอภิรภานะคะ ลงคลิปให้ ครึ่งชั่วโมงดูได้เลย <laughs>
อ่า อ่าคนนี้เพื่อนจะถ่ายก็ถ่ายไป
อ่า อ่าเพื่อน เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนรอโต๊ะจีนแล้ว
เพื่อนเพื่อนสุดหล่อ <laughs> อันนี้มาจากที่ไหนคะคุณแม่
มาจากโคราชค่ะ
โอ้ อนุโมทนามาไกลเลยนะคะ ปกติพระแสงจะมาทำพิธีแห่อะไรเงี้ย วันนี้ไม่ทัน <laughs> อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ อ่ารอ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  โอเค ได้อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยไอ้นั้นเราไปอีกอันนึงไปไหน
อีกรอบหนึ่งค่ะ
ได้แล้วรูปหนึ่งพี่
มีคนโทรมาพี่กิฟต์
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแคปจากหน้าจอช่องอภิรภาได้นะคะ ไม่ ไม่มีลิขสิทธิ์อนุญาต <laughs> แคปได้เลย
ทีหนึ่งพี่
คลิปคลิปหน้าจอได้ที่ช่องป้าแสง แจกหน่อย
โกงไม่ถ่ายเหรอ
ดู YouTube ได้ค่ะ แคปได้เลยค่ะ อนุญาต แคปรูปได้
ไม่เป็นไรสวยแล้ว
อ่ะ แคปได้นะคะ อนุญาต ไม่ฟ้องไม่ฟ้อง <laughs> อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะหลวงพี่ค่ะ เดินทางไกลมาเชียว ไปดู ไปดูโอ้มีสองเจ้าเลยเนาะ เลี้ยงพระเสร็จก็อุ่นท้อง อิ่มท้อง อิ่มบุญ เรียกเลยนะ อิ่มบุญ อิ่มบุญอุ่นท้อง
ฉันเพลงที่กุฏิเลย
จำวัดที่นี่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ที่ว่า อ๋อ นะคะ อีป้าแสงจะได้ใส่บาตรตอนเช้า <laughs> ปกติใส่บาตรตอนเช้าทุกวัน ค่ะ อยู่บ้านฤดูบนนี้ค่ะ ทำ YouTube ของวัดเนี่ยค่ะ <laughs> ลูกศิษย์วัด <laughs> ขอเป็นลูกศิษย์วัด
ไม่แน่นะผมอย่างเงี้ยผมว่า ถ้าเกิดเขาบวชเดือนหนึ่งนะ
โอ้เลี้ยงเมื่อวานก็มีบวชด้านโน้นไปดูกันค่ะนี่
สองอาทิตย์ข้างหน้าผมจะขับรถคันนี้
บวชเสร็จก็อิ่มท้อง อิ่มท้อง บุญ อิ่มบุญอุ่นท้อง โหเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ เลี้ยงโต๊ะจีนกันมากมาย เหมือนเมื่อวาน สามสิบลูกศิษย์ไปดูเจ้านนท์กันค่ะ หลวงพ่อสูเดี๋ยวลุกไปไหว้นะ ไปดูเจ้านนท์กันค่ะ บวชด้วยกันสามคน ที่นี่มาจากโคราชเลย การบวชบวชหน้า เลี้ยง อ๋อในนี้ไม่อันนี้ไม่ได้เลี้ยงโต๊ะจีน
ตกลงใครไป
อันนี้เลี้ยงกันธรรมดา
ตกลงใครไปอ่ะ
อืม
ยังไม่มาเลยไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้ขออนุญาต เลี้ยงโต๊ะจีนเหมือนกัน เดี๋ยวเจ้าโน้นบวชเสร็จทีหลัง เดี๋ยวเราไปดูไปดูป้าแดง ดูป้าแดง ป้าแดง สรุปแล้วเป็นอะไร ลืมเอายามาให้ โดนชกหรือหกล้ม
ลมลมชักครับ ผมเป็นโรคลมชัก
เหรอ อ๋อเหรออืม
ชักปุ๊บมันก็จะแบบเกร็งตัวแบบ
อืม ไม่ใช่เมานะ
ลง ลง
ลืมเอายาสมุนไพรมาให้
อ๋อ ก็
ทายาเลย
อ๋อไม่ผมนั่นตัวเองครับเข้าโรงพยาบาลผู้ป่วย
อ่า เอายาทา ไปหาหมอมาแล้วใช่ไหม
ภูมิพล
ดูแลตัวเองดีๆ เอาพอประมาณ อืม
นี่ก็ช่วยงานก็ช่วย
ลืมมาถ่ายอ่ะ คิดว่าไปบวชไวจังเลยอ่ะ
อ๋อนี่ก็สองหน้าครับ
เหรอ
ก็เมื่อวานหน้าหนึ่งวันนี้หน้า
วันนี้สอง
วันที่สอง
สาม
สามเหรอ
วันนี้สามหน้าครับ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ร่วมแห่เลยอ่ะ มัวแต่ว่าปกติจะสิบโมงใช่ไหมช่วงเนี้ย
อ๋อครับเดี๋ยว
ทำไมบวชเช้าอ่ะ
เขาแยกกันครับ
อ๋อเหรอ แยกกันยังไง
แยกแยกหน้ากันครับ
อ๋อ อันนี้ด้วยเหรอ บวชตรงนี้ด้วยเหรอคะ
ครับ
ตรงนี้ก็บวชทำพิธีบวชเหรอ
อันอันนี้ก็กินเลี้ยงส่วนหนึ่ง
อืมมันต้องเข้าโบสถ์สิบวชอ่ะ นาคนาคนาครูปแรกบวชไปแล้ว แต่นี่สองนาคที่รวมกันเหรอคะ
ครับผมไม่แน่ใจ
ทั้งหมดหน้าสามองค์ครับผม
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่างานอ่ะกี่งานคือว่าแต่
ไม่เวลาเข้าโบสถ์อ่ะเข้าโบสถ์พร้อมกันสามรูปเลยใช่ไหม
สามรูปสามรูปครับ
โอ้เสียดายจังเลยไม่ได้มาถ่าย ไม่เป็นไร แต่ก็ได้ทำบุญไปละ
ครับครับ
ขอบคุณมากนะคะที่มา
ผมไม่แน่ใจว่าเขาก็ไม่ได้ ผมไม่ได้รู้ข่าวเขาเลยเพียงแต่ว่านาคแรกอะรู้แล้ว
อ่า
แล้วมา
มาจากโคราชนะ
ครับ
จากโคราชเลยนะ
นาคสองเนี่ยรู้
เออ มาไกลเลยอ่ะ
นาคสามนาคสี่ไม่รู้เลย
สองคู่ สองคู่นะมาจากโคราชเขาเลี้ยงกันด้วยกัน
ครับ
มาไกลเนาะด้วยแรงศรัทธานะหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวไปไหว้ท่านก่อน
ครับ
<laughs> วันนี้ไม่ได้ใส่บาตร
ครับ
ค่ะ ไปกันค่ะ ไปที่กรวดน้ำที่กรวดน้ำอาจารย์ดวงชัย ตรงนี้ จบที่ฮัลโหลเบิร์ดโอ้ต้นไม้นี่ยังไม่ออกเลยอ่ะเนี่ย เหี่ยวเลยอ่ะเดี๋ยวต้องบอกคุณ คุณอันแล้วเนี่ยเห็นไหมคะต้นไม้ เออมันก็ปล่อยธรรมชาติก็ดีนะ ให้รู้สัจธรรม มีเขียวมีแก่ มีร่วงมีโรยนะคะ คลิปนี้ป้าแสงปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอภิรพานะคะ อภิรพาพาทำบุญวันนี้ มาทำบุญกับพระใหม่แล้วค่ะ ได้ทำบุญแล้วสมใจ วันนี้จะพาไปกราบหลวงพ่อสงฆ์แล้วก็ไหว้พระสุวรรณท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ คลิปนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปน่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอภิรพานะคะ อภิรพาพาท่านทำบุญ อภิรพาแก้วชัยยานุชนาบ้านหนองมะแก้วลมกับเพชรบูรณ์ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ